สวัสดีครับ เพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียวครับ เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไง พบคำตอบเหล่านั้นได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับผมสุรัตน์ โพธิปราสาทครับ คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพบผมคนเดียวแล้วครับพอดีคุณหญิงซึ่งเป็นพิธีกรคู่กันวันนี้ติดภารกิจต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถมาร่วมได้ครับผมนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเข้าสู่บรรยากาศของการฟังเพลงนะครับซึ่งเพลงประเภทนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ถ้าย้อนไปในยุคหลายสิบปีที่ผ่านมาไม่ใช่กระแสหลักของคนไทยต้องถือว่าเป็นกระแสรอง โอเคนะครับ เราเรียกว่าเป็นเพลงประเภทเพลงแจ๊สหรือประเภทเพลงบลูส์นั่นเองนะครับจุดเริ่มต้นของเพลงแจ๊สเพลงบลูส์เนี่ยนะครับเป็นเพลงที่มาจากคนผิวดำนะครับในอเมริกานะครับซึ่งเขาก็ใช้เวลายามว่างที่ว่างเว้นจากการที่ทำงานต่างๆที่ทำงานหนักนะฮะคนพวกนี้นะฮะเขาก็มาร่วมก๊วนกันแล้วก็เล่นดนตรีกันนะครับบางครั้งก็พูดถึงความคับแค้นในชีวิตหรือความสนุกสนานในชีวิตบ้างนะครับและเพลงกลุ่มพวกนี้นะครับก็มีการพัฒนาเติบโตมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนั่นเองนะครับและในยุคสมัยหนึ่งต้องเรียนว่าคนไทยรู้จักแจ๊สรู้จักบลูส์ก็เพราะว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะครับในการที่พระองค์ทรงเป็นต้องบอกว่าเป็นอัครศิลปินนะครับที่มีความสนใจในเพลงแจ๊สเพลงบลูส์แล้วต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในศิลปินประเภทนี้ระดับโลกเลยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบแต่มาทราบในยุคหลังแต่เพลงพระราชนิพนธ์ที่เราฟังตั้งแต่เด็กยันโตนะครับพวกนั้นเป็นแจ๊สและบลูส์ทั้งสิ้น นะครับแต่ในยุคปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ชมครับ คนรุ่นใหม่นะครับน้องๆที่มีโอกาสได้เรียนดนตรีนะครับก็เริ่มที่มาสนใจในเพลงในแขนงนี้มากขึ้นนะครับ การฟังเพลงนะครับในเพลงแจ๊สเพลงบลูส์นะครับมันก็เป็นเพลงที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะ เข้าถึงนะครับในเชิงของศิลปะของดนตรีได้อย่างลึกซึ้งเนื่องจากว่าโน้ตที่เป็นอยู่แล้วก็ลักษณะการเล่นที่ใช้กว่าอิสระในการเล่นแล้วก็เล่นที่มาจากจิตวิญญาณข้างในนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ถ้าพูดถึงแจ๊สกับบลูแล้วเนี่ยนะครับต้องพามาสถานที่หนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ คนในวงการนี้รู้จักกันดีนะครับก็คือ Saxophone Pub นั่นเองวันนี้ Saxophone Pub เกิดเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับนะครับแล้วก็ ผมก็ตามหาตัวมานานว่าเจ้าของเป็นใครแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้พบกับหุ้นส่วนใหญ่ท่านหนึ่งด้วยกันนะครับ Saxophone Pub นะครับเรามาชวนเขาคุยในว่าประวัติความเป็นมาของ สถานที่ที่เป็นตำนานแห่งนี้เป็นอย่างไรและวงการแจ๊สบลูของบ้านเราวันนี้เป็นยังไงบ้างต้องติดตามให้ได้ในช่วงเติมน้ำด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับในช่วงเติมน้ำในวันนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกตรงๆว่า เอ่อ exclusive มากๆ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยปกติแล้วไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์ที่ไหนนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า low profile ด้วย keep ตัวเอง low profile มากๆเลยนะครับ วันนี้เรามาเยือนถึงถิ่นที่เรียกว่าเป็นตำนานแห่งเพลงบลูส์เพลงแจ๊สนะครับ ต้องพูดว่าคอเพลงระดับเพลงฟังเพลงระดับแจ๊สบลูส์แบบจริงจังเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่ และที่นี่ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่นิยมการฟังเพลงนะครับ เกือบทุกคนเลยครับที่มากรุงเทพต้องแวะมาแหละครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ Saxophone Pub นะครับ แล้ววันนี้ผมได้อยู่กับพี่หนวดนะครับ หนึ่งในเจ้าของของแซกโซโฟนครับ สวัสดีครับพี่หนวดครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่หนวดอยากให้พี่หนวดเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าตำนาน ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะยี่สิบเจ็ดปียี่สิบ
วันนี้นี่ยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
เข้ายี่เข้าปีที่ยี่สิบแปดแล้ว
เข้าปีที่ ยี่สิบแปด ผับผับหนึ่งเนี่ยผมว่าถ้ามองถึงในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ผับผับหนึ่งจะเปิดถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีเนี่ยผมว่านับที่ได้เลยที่อยู่มานานขนาดนี้ ตอนนั้นที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ พี่พี่หนวดครับ
คือกลุ่มพวกผมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็น พ่อค้านักธุรกิจรับราชการ
ครับผม อ๋อ อ๋อครับผม
เอ่อทำ interior มั่ง ยุคแรกๆอะนะ
ฮะ
เราก็เป็นคนที่ว่าเอ่อชอบชอบดื่มช่วงนั้นก็ชอบดื่มชอบตามภาษาของคนยุคนั้นนะนะ
โอเค ครับ
เราช่วงนั้นอายุก็ยังน้อยอยู่ <laughs> ก็ชอบดื่มก็ชอบเที่ยวฟังเพลง เออเราก็ชอบเพลงอย่างนี้เพลง โดยเฉพาะเป็นแจ๊สเนี่ยจะชอบแจ๊สบลูเนี่ยเพราะบลูเนี่ยจะฟังมานานแล้วฟังมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับผม ครับผม ครับผม
ฟังชอบเพลงบลูมากเราชอบตัวผมเองนะ
ครับผม
แล้วก็ พอลาเอ๊ะช่วงนั้นกระแสผับก็เริ่มเริ่มจะเข้ามา
ครับ
เราก็เออเราน่าจะทำ ธุรกิจอันนี้หน่อยตอนแรกใจจริงอ่ะ ไม่คิดว่า มันจะอยู่ยืนยาวจนถึงป่านนี้นะ
เออ
ผมก็คิดว่าอยากจะทำสนุกสนุกกันเป็นที่กินเหล้ากัน
ครับ ใช่ใช่ใช่แบบเวลาเพื่อนมาสังสรรค์อะไรกันอย่างนี้มากกว่าเออ
เออ ใช่ใช่ใช่ ก็ทำเกิดแล้วมันโดนใจเอ่อ คนที่เขาชอบสไตล์อย่างนี้ใช่ไหมทั้งแขกทั้งแขกต่างชาติ
ครับผม ครับผม
เออไปโดนเขาเข้า เลยมันต้องอยู่เลยเลยอยู่ยืนยาวมาถึงป่านนี้
เลยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่องกันมาเกือบสามสิบปีนะพี่
<laughs> ครับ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 
อ๋อครับ แล้วแล้วส่วนใหญ่พรรคพวกที่ตอนนั้นที่มาหุ้นส่วนด้วยกันน่ะอย่างที่พี่ว่าก็มีข้าราชการพ่อค้ายังไงบ้างนะฮะ
นะ ครับ
เป็นกลุ่มยังไงบ้างฮะ
ครับ เป็นกลุ่มทุกวันนี้ก็อยู่ตอนนี้ผมเหลืออยู่สามสาม
อ๋อมีสามหุ้นส่วน
สามผู้ส่วนสมัยก่อนมีหลายคนแล้วก็เขาก็ขายหุ้นไปบ้าง
ครับผม ครับผม
อ่าก็เหลือผมอยู่สามคน
อ๋อฮะ
อ่าตอนนี้ก็เหลืออยู่สามคน
สามคนเป็นหลักเลย
ครับสามคนเป็นหลักก็อย่างที่บอกอะเวลาเราเริ่มพอว่าจะทำเป็นเป็นแจ๊สเป็นบลูแล้วเนี่ย
ครับผม
เออ มันก็ต้องเป็นลักษณะเป็นบลูจริงๆเป็นแจ๊สจริงๆ
อืม
ปัญหาคือเอ๊ะดนตรีบลูนี่หายากมากนะยุคนั้นนะ
ครับผม
จะหาดนตรีที่ไหนมาเล่น
เออ แล้วตอนนั้นยุคนั้นผมว่าคนไทยน้อยมากอะนะครับ
เออ เออหายากมาก
อา
เราก็พอดีไปรู้จักก็ชัยบลูเนี่ยแหละ
อ๋อ ครับผม
อ่าเขาก็เขาทำดนตรีให้
ครับผม
เออทำเนี่ยได้เขาทำเขาเล่นกับผมอยู่หลายปีนะชัยบลูก่อนที่ก็จะออกไปภารกิจส่วนตัวมั่งไปอยู่เมืองนอกมั่ง
ครับผม ครับผม
แล้วก็กลับมาทุกวันนี้ยังมาเล่นของเราอยู่เดือนละครั้งสองครั้ง
อ๋อ
เออชัยบลูแล้วก็เริ่ม
แล้วยุคนั้นนอกจากชัยบลูแล้วพี่ไปหานักดนตรีที่ไหน เพราะ ต ผมจำได้ตอนนั้นสมัยนู้นยุคแรก ๆ ก็มีหลาย หลายวงเหมือนกัน
ครับคือตอนแรกเลยผมไม่มีบลูเลยนะผมไปได้ต้องทำแจ๊ต้องต้องเอาแจ๊สนำหน้าก่อนช่วงนั้น
ครับ ครับผม
ก็ดนตรีแจ๊สบ้านเราก็คนที่เล่นแจ๊สจริงๆมันก็หายาก
ครับ
เนี่ยก็ต้องใช้พวกศิลปินยุคนั้นใช้ศิลปิน
อ๋อคนฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ?
อ่าใช้ศิลปินใช้พวกนซิงแองกิล่า
อ๋อ
ตระกูลนี้เพราะแองกิล่าก็เรื่องดนตรีเขายุคนั้นใครก็รู้จักเขานะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วคนรุ่นใหม่เราตอนเนี้ยยังไงต้องชมเชยทางมหาลัยทาง
อา
ทั้งหลายที่มีคณะดนตรี
อ๋อครับ
อ่ามีคณะดนตรีแล้วเด็กวัยรุ่นเนี่ยโอ้เก่งมากเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราไม่ไม่ต้องจ้างดนตรีต่างชาติแล้ว
เออ เข้ามาช่วงหลังนี่เห็นแต่มีแต่น้อง ๆรุ่นใหม่
เออ เก่งมากฮะเก่งมากครับตอนนี้
ใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ
ทั้งนักร้องทั้งนักดนตรีครับยังไงก็บุคลากรที่ดีบ้านเราอันนี้ไม่ต้องไปพึ่งใครละ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับในเรื่องวงการนี้
ครับ ครับครับ
แขกในยุคแรก ๆ ครับพี่ ในยุคสมัยนั้นแขกที่มานี่เป็นใครอะครับ?
ก็เป็นคนไทยเนี่ยนะที่ที่ที่ชอบสไตล์อย่างนี้
ครับผม อืม
แล้วก็มีต่างชาติ
ครับ
ก็มีพวกฝรั่งแถวยุโรปแถวอเมริกาเยอะก็ค่อยปากต่อปากกันนะฮะ
อา เขารู้จัก เพราะสมัยนี้มันมีพวก <chuckles> อะไร Lonely Planet มี TripAdvisor มีอะไรใช่ไหมมีมีแหล่ง
ครับ ครับครับครับ
สมัยนั้นเขารู้จักกันได้ไงอะพี่?
ก็ใช้สื่อทางสิ่งพิมพ์เนี่ยฮะทางผมตอนนั้นผมก็โฆษณาก็เนชั่น
อ๋อ กับเนชั่นเนี่ยแหละครับผม
ใช้เนชั่น <laughs> ก็ยินดีวันนี้เนชั่นมาเครือเนชั่นมานะ
ครับผมใช่ครับผม
เออผมก็เติบโตมากับเนชั่นเหมือนกันช่วงนั้น
อ๋อ ครับผม
ต้องใช้บริการ
เพราะลูกค้าของเราก็เป็นต่างชาติเยอะ เขาก็อ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษกัน
ครับ อ่าแล้วก็ใช้หนังสืออะไรสวัสดีที่วางตามการบินไทยอ่าใช้ใช้ตัวนั้นนะฮะเป็นสื่อแล้วก็ต่อเนื่องเรื่อยมาเดี๋ยวนี้แขกผมว่าโอ้โหคนรุ่นใหม่เนี่ยมาฟังเพลงพวกนี้เยอะอย่างน้องๆที่เรียนวัยรุ่นเนี่ยเรียนพอเรียนมหาลัยเสร็จจบแล้วมีงานมีการทำใช่ไหมฮะสมัยตัววัยรุ่นก็ชอบสไตล์อย่างเออก็เบื่อก็หันมาฟังเพลงอย่างนี้บ้าง
อ๋อ อ๋อ ครับผม
เขามาเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาต้องมาทุกวี่วันนะเออเดือนก็มาสักครั้งหนึ่งสองครั้ง
โอเค
เออมันก็หมุนเวียนกันแขกมันก็หมุนคนไทยเยอะฮะคนไทยหลักๆเป็นคนไทย
เพราะว่างั้นแสดงว่าสัดส่วนของคนไทยถ้าเปรียบสมัยก่อนเนี่ย ยุคนี้คนไทยเริ่มเยอะขึ้นเพราะสมัยก่อนผมจำได้มานี่ก็จะมีต่างชาติ
ครับ ครับ
เยอะเลย
ช่วงนั้นเนี่ยฝรั่งเต็มร้านไปหมด
อา ใช่ๆ
<laughs> เต็มร้านเลย
ๆๆๆเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็ยังเยอะอยู่ครับแต่ว่าอาจครึ่ง
ครับอันนี้
ๆ ผมว่าอาจจะมีใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่พอเปิดนี่บางวันนี่น้อยกว่าคนไทย
เออ อ๋อโอเค
คนไทยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังกว้างฮะได้พวกเกาหลีญี่ปุ่น
สิงคโปร์อะไรพวกเนี้ย
พวกสิงคโปร์ฮ่องกงพวกสไตล์จีนแล้วพวกที่ก็ชอบแนวเพลงประเภทนี้ก็มีเข้ามากัน
อ่า ก็คือถ้าเขาชอบแนวพวกเนี้ยถ้าเขามาเมืองไทยยังไงเขาต้องแวะ
ครับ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 
ถูกไหมอย่างน้อยก็ต้องมาสักครั้งหนึ่ง
ครับ
มาเยือนมามาเหยียบที่นี่สักครั้งหนึ่ง เห็นพี่หนวดพูดถึงเรื่องการฟังเพลงของคนไทยในสมัยนั้นนะครับ
เออ
แน่นอนครับแจ๊สบลูส์ในยุคเกือบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยอ่ะพูดตรงๆเนี่ยผมเนี่ยนะครับผมก็ฟังเพลงแจ๊สเพลงบลูมานานนะครับ ตอนที่เริ่มฟังเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าอ๋อจริงๆในหลวงเนี่ย เพลงที่ในหลวงเล่นมาก่อนเป็นแจ๊สเป็นบลูหมดเลยแต่เราไม่รู้ไงถูกไหมเราก็ไม่รู้อะแต่พอเรามาฟังยุคหลังเอ้าทุกเพลงเลยจิ้มไปเลย
ครับ เป็นบลูเป็นแจ๊ส เออใช่เลยเออ
บลูซะเยอะอะบลูซะเยอะเป็นบลูซะเยอะ
อย่างเพลงอะไรเพลงสตาร์ชีวิตอะไรก็เป็นบลู
อ่าชะตาชีวิตก็เป็นบลูก็แล้วแต่อารมณ์ของเพลงถ้าออกไปทางแบบ
ครับครับ เป็นบลูเป็นแจ๊ส
เพลง เศร้าๆหน่อยก็จะเป็นบลูถ้าไปทางแบบสดใสหน่อยก็จะเป็นเพลงแจ๊ส
เออครับ ครับ ครับครับครับ
อย่างนั้นใช่ไหม
โอ้ในหลวงเราเก่งมากเพราะท่านเนี่ยเรื่องเพลงเนี่ยต้อง
ครับผม
สุดยอดจริงๆครับครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วยุคนั้นการยอมรับของคนไทยในฟังการฟังเพลงในแนวแจ๊สบลูช่วงนั้นถือว่ายังน้อยมากเป็นยังไงฮะมัน
ครับอย่างน้อยอย่างน้อยช่วงนั้นยัง มีเป็นกลุ่มฮะอย่างน้อย
เป็นฟังเป็นกลุ่ม
อ่าเป็นกลุ่มอย่างน้อยช่วง ผมเปิดสามปีแรกๆเลยนะยิ่งปีแรกๆเนี่ย คนน้อย
ๆครับผม
ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อื
ช่วงแรกๆเนี่ย
ม
ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าโอเคหลังจากนั้นเนี่ยมันเราพยายามรักษาคุณภาพปากต่อปาก
อืม
เราก็ได้มา ได้มันเหมือนขั้นบันไดค่อยๆค่อยๆเดิน
เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ค่อยๆเดินนะไม่ได้หวบภาพทีเดียวเลยไม่ใช่เลยค่อยๆเดินมา
แต่นี่น่าสนใจพี่หนวด
อืม อืม
คือผมเห็นเนี่ยเวลาคนเขาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอช่วงแรกเนี่ยพอเริ่มที่จะมันไม่เป็นอย่างที่คิดนะเริ่มเปลี่ยนอุดมการณ์
ครับ
อ่ะถูกไหมพี่เปิดแซกโซโฟน
ครับ
พอไปไปมาเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเอาเพลงวงร็อกมาเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนแบบในที่สุดเปลี่ยนแนวไปเลยแต่ทำไมแซกโซโฟนถึงยังยืนหยัด โอเคละมีแนวมีสกา มีเร็กเก้มีพวก funky มาผสมบ้างแต่ว่าอารมณ์โดยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นบลูเป็นแจ๊สส่วนใหญ่ทำไมพี่ถึงยังยืนหยัดแบบนี้ได้โดยเฉพาะในช่วงสามปีแรกที่พี่ว่าเนี่ยโอ้โหช่วงนั้นนี่ก็อ๋อ
อืมอืม ครับคือ ครับ ช่วงนั้นเนี่ยเพียวๆเลยแจ๊สกับบลูอย่างเดียวเลย
นั่นน่ะสิฮะทำไมไม่เปลี่ยนใจตอนนั้นอืมอืม
ทีนี้ ช่วงหลังๆเนี่ยคล้ายๆว่าแต่ไอ้เรื่องแจ๊สกับบลูเนี่ยเรา concept เราเราต้องมีหัวค่ำเนี่ยเราต้องมีเป็นแจ๊สเป็นบลู
โอเค
ของทุกวันนะฮะ
ครับผม
เป็นเป็นบลูสามวันมันเป็นแจ๊สสัก สี่วันบ้าง
ครับผม
ฮะเราก็ยึด concept นี้มาตลอดนี่เวลาช่วงดึกเนี่ยเราอาจจะมีเป็นหลากหลายนิดนึงเป็น funky เป็น soul
อืม
เป็นแบบฟิวชั่นบ้าง
อ่า อ่าฮะ
อ่าเป็นผสมผสานให้มันแบบ เอ่อพอฟังแจ๊สแล้ว บางทีเราฟังนานๆ เราเราเราก็เริ่มอยากจะหาอะไรมันๆฟังบ้าง
ใช่ใช่ใช่ อ่ามันก็ อ่าใช่ใช่
เราก็มีเป็น อย่างที่บอกตอนนี้ก็มีช่วงดึกๆเราจะมีสไตล์ funky เป็น soul
ครับผม
ฮะแล้วก็ออกวาไรตี้หน่อย
อ๋อ
อ่าก็มันไอตัวเนี้ยก็จะดึงคนกลุ่ม รุ่นใหม่เข้ามาฟังเยอะ
ครับผม
นะเวลาเขามาเนี่ยเขาเออพอฟังแจ๊สเสร็จเขามาเจอเออเพลงนี้เขาพอรู้จัก
อ๋อ อ๋
เออ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้เราเกาะกลุ่มหลากหลายแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ประนีประนอมก็คือว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแนวไปอีก
ครับครับ ไม่เปลี่ยน
แนวทางหนึ่งเลย
ฮะแต่เราเน้นเรื่องดนตรีหน่อยว่าต้องต้องดีสนุกสนาน
ต้องดีและคุณภาพ
คุณภาพ
ใช่ไหมฮะ
ฮะฮะต้องต้องเน้นตัวนี้ อ่า
อ๋อ
ถ้าวงที่ว่าเอ่อ ไม่ไม่ไม่โดนเราเราก็
อ๋อฮะ
เราก็ไม่ฮะถ้าว่าวงไหนโดนโดนเราก็โอเคทำงานด้วยกัน
แล้ววิธีในการที่เราจะคัดเลือกวง ที่จะมา มามาเป็นอ่ามาเป็นวงประจำที่เล่นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
พี่พี่หนวดมีวิธีไงเขาน้องๆเขาเข้ามาสมัครเองหรือว่าเราเข้าไปยังไงฮะ
บางทีเราก็เราก็ดูเขามั่งนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ จะมาเล่นอยู่ที่เนี่ยกันนะ ส่วนใหญ่จะแตกหน่อกันบ้าง
อ๋อ
อย่าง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 โก้เงี้ย
ครับ
โก้เมื่อก่อนนี่ก็เล่นอยู่ที่นี่โก้แซกแมนนะอ่าเล่นเริ่มแรกๆเขาก็เล่นกันอยู่ที่เนี่ย
อ่าโกแซกแมนนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ
หนึ่งจักรวาล
อ่าฮะ
นะฮะ เมื่อแรกครั้งแรก ทีมนี้เขารวมทีมกันนะ โอ้ช่วงนั้นนี่มันมากเขาเล่นกันสมัยที่เขายังไม่ออกอัลบั้มกันนะ
ครับผม
โอ้สนุกสนานมาก เนี่ย
อืม
เวลาเขาออก มีไปออกอัลบั้มแล้วดังขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ลืมเรา
ครับ
บอกพี่ให้ผมเล่นสักวันหนึ่ง
ครับผม
เออเราก็โอ้อยากได้เลยล่ะ
อื
<laughs> สักวันหนึ่งเขาก็มาช่วยเราวันหนึ่งโก้ก็มาวันจันทร์
ม ก็คืนหลังเที่ยงคืนใช่ไหม
หนึ่ง อ่าหลังเที่ยงคืน
อ๋อโอเคฮะ
หนึ่งก็มาวันอาทิตย์
อ๋อ มันก็เป็นแบบนี้ฮะเขาก็แยกกันไปแล้วก็กลายเป็นว่าจากหนึ่งวงก็เป็นสองวงสามวงอะไรก็ว่ากันไปอ๋อ
ครับ ครับ อ่าก็แตกไปอย่างอย่างบิ๊กแบนเนี่ย บิ๊กแบนเนี่ยมี
เจ อาร์ พี ใช่ไหม
แอล เจ อาร์ พี
อ่า
แรกๆก็เป็นแจ๊สก่อนนะฮะพอหลังๆนี่ก็มี เอ่ออยากจะทำเป็นบิ๊กแบน
เป็นเรื่องเป็นราว
เอ่อนั่นสไตล์บรอดเวย์อย่างเงี้ยเล่นเป็นเป็นดิกซี่แลนด์แบบนั้น
ใช่ฮะ ดิกซี่แลนด์อ่า มีเครื่องเป่า
อ่า
มีอะไรอะไรต้องอ่าครับ
มีเครื่องเป่าเยอะๆ ก็เลยมีเอ่อนักดนตรีที่เล่นอยู่กับเราเนี่ยนะ เอ่อเป็นฝรั่งเป็นอเมริกัน
อ๋อ
ชื่อนิกนะเป่า
ครับ
มือ Saxophone เออเขาก็ทำก่อนที่เขาจะกลับอเมริกาเขาก็ทำ ทีมบิ๊กแบนด์มาให้เราทีม
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> เลยต่อเนื่องมาทุกวันเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เป็นเจ อาร์ พี นะ
อ๋อ
เออก็
อ๋อ เจพี นี่เกิดเริ่มต้นมาจากมีคนมา
เอ อ
set up ให้
อ่า อย่างนิกเนี่ยนิกเขาเป็นคนอยากจะทำขึ้นมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็น้องๆก็ เรียนดนตรีจากมหิดลมั่งจากตามมหาลัยต่างๆแล้วแต่ละคนฝีมือทั้งนั้นนะมันรวมทีมเล่นตรงนี้กัน
ครับผม อืม
เลยเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังยังเล่นด้วยกันอยู่
อื
<laughs> ครับ
ม แล้วผมเห็นมีพวกศิลปินแบบทั้งรับเชิญและไม่ได้รับเชิญก็เยอะแยะนะ
ครับ
ที่มาถึงเพราะดนตรีต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าเพลงแจ๊สเพลงบลูเนี่ยดนตรีพวกนี้มันเป็นดนตรีลักษณะเขาเรียกว่าการ improvise เป็นหลัก
ครับ
ก็คือว่าส่วนใหญ่จะเล่นกันด้นสด แล้วก็ด้วยตามอารมณ์จังหวะที่ไป
อืม
นั้นมันจะมีการมาร่วมแจมกัน
ฮะ
ระหว่างคนที่เล่นประจำกับคนที่เป็นแขกแวะเวียนมา โดยที่ไม่ต้องมาไม่ต้องซ้อมกันมาล่วงหน้ามาถึงก็เล่นด้วยกันได้เลย
by heart เลยใส่กันเลย
by heart ด้วยใจด้วยใจเลยฮะใส่กันเลย
<laughs> เขาด้วยใจ ด้วยใจเลยฮะ
มันเป็นดนตรีไม่กี่อย่างในโลกนะพี่นะที่สามารถเล่นแจมกันแบบนี้ได้แบบอย่างอย่างอย่างสนุกสนานโดยไม่ต้องเตรียมอะไรกันก่อน
ครับครับ เนี่ยที่เนี่ยจะมีจะมีมาแจมกันบ่อยมากที่มี
ใช่ฮะ
มีทั้งไทยทั้งเทศฮะ
ครับ
มา พอเขารู้ว่าเราเป็นแหล่งดนตรีเขาก็มากัน และอย่างนักดนตรีบ้านเราตอนนี้การสื่อสารเขาเก่ง พรรคพวกเขาเยอะ
ครับผม
อย่างโก้นี่ศิลปินเพื่อนๆเขาต่างประเทศเยอะหลายคน
อืม
แล้วหลายๆคนก็มีเพื่อนต่างประเทศเป็นนักดนตรีนะ
ครับผม
ก็เวลาเขามาเขาก็มาเขารู้ว่าเออโก้เล่นที่นี่ หรือมีร้านตรงนี้อยู่ตรงนี้
ครับผม
ร้านแจ๊สอะไรดีอยู่เขาก็มากันก็มาแจมกันสนุกสนานเลยครับ
ครับผม ครับ อ๋อ
ถ้ามาช่วงนั้นก็เราก็สนุกสนานเห็นแล้ว
ใช่ๆ ก็บ่อย ๆ ครับมาผมก็จะเห็นมี
ครับ
อาจจะเป็น อาจจะมีฝรั่งบางคนที่เขาอยู่ที่นี่มานานก็มีใช่ไหมครับ
ครับใช่
แล้วเขามาปุ๊บก็เอาทรัมเป็ตตัวเอง <chuckles> เอา Saxophone ตัวเองมา
ใช่ใช่ใช่
มาเสร็จปุ๊บก็กระโดดขึ้นไปแจมด้วย
ครับ
มันก็เป็นบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะพี่นะ
ใช่ฮะมันก็เนี่ยมัน มันสนุกอะเข้ามาแล้วมันบรรยากาศก็ลักษณะเป็นกันเองกันเอง เหมือนมา enjoy อยู่กับเพื่อนๆมาแล้วมันสนุกนะฮะ
ครับผม อืม
ก็เลย เอ่อเป็นที่ พูดกันปากต่อปากเรื่อยมา
ครับผม
ฮะ
พี่หนวดมองอนาคตยังไงครับ Saxophone Pub อนาคตอีก อันนี้อยู่มา สามสิบ ปีแล้วอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเป็นไงพี่
ตัวผมก็แก่ขึ้น ทุกวันแล้วนะต้องให้คนรุ่นใหม่แล้วล่ะ
<laughs> เออฮะ
หลังนั้นก็สานให้คนรุ่นใหม่ก็ทำต่อไป
โอเคฮะ
นะฮะตราบใดที่ว่า แต่ผมรักมันนะ
ครับผม
ผมร้านเนี่ยผมชอบ ผมถึงผม ทุกวันนี้ผมก็อยู่ข้างหลังกันเป็นส่วนใหญ่
อ๋อฮะ
นะฮะ เรื่องบริหารให้คนรุ่นใหม่ก็ทำกัน
อ๋อ
อันนี้ว่าเราเป็นคนชอบเราก็มาเราถ้าเราไม่ได้มีภารกิจที่ไหนนะ เราก็มาอยู่ที่ร้านมาแล้วมีความสุขอ่ะ
งั้นพี่หนวดก็มาเกือบทุกวันป่ะ
ครับถ้าผมไม่ได้ไปไหนนะผมก็มา
ก็จะมาตลอด
เออก็จะมาก็จะมา
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ ครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยแหละครับ คือเขาเรียกว่าตัวจริงเสียงจริงนะครับ คนที่มีความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ พี่หนวดบอก สาม ปีแรกนี่ทัฟเหมือนกัน ลำบากมากแต่ทำไมไม่ทิ้งใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ยังยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองที่ชอบเพลงในสไตล์เพลงแจ๊สเพลงบลูส์นะครับ แล้วพอผ่านจุดนั้นมาได้ ตอนนี้ก็เสือติดปีกนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า แซกโซโฟนอยู่ด้วยตัวตัวเองแล้วนะฮะ เป็นต้องเรียกว่าเป็นองค์กรหรือว่าเป็น เป็นสถานที่ที่ต้อง ต้องเรียกว่าติดลมบนไปแล้วนะครับ แล้วยังไงเขาก็คงเดินอย่างนี้เขาไปเรื่อยๆ เขามีแฟนเขามีแขก แต่ละยุคแต่ละสมัยของเขามานะครับ อย่างที่พี่หนวดบอกว่าในช่วงแรกก็จะเป็นคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก่อนใช่ไหมฮะ มีชาวต่างชาติมา พอในช่วงหลัง ก็จะเริ่มมีน้องๆคนไทยที่เริ่มสนใจแนวเพลงแบบนี้ คนที่เรียนดนตรีพวกนี้มากขึ้น ก็มารับช่วงต่อไปอีกนะครับ นั้นจะเห็นว่าการที่เรายึดมั่นมุ่งมั่นและแสวงหาสิ่งที่เราสนใจและ สัตย์ซื่อกับมันแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าผลมันจะเบ่งบานและเติบโตแบบนี้ อย่างที่ Saxophone Pub เป็นนะครับ แล้ววันนี้รายการน้ำครึ่งแก้วต้องขอขอบคุณพี่หนวดมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่หนวดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าที่คลาสเรียนคลาสหนึ่งเนี่ยนะครับ professor ที่เป็นคนสอนในคลาสนั้นเนี่ยเขามีโอกาสได้หยิบขวดโหลใบหนึ่งขึ้นมานะ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ ค่อยๆเรียงหินลงไปเรียงจากก้อนใหญ่ๆลงไปเรียงไปเรื่อยๆนะครับเรียงไปจนเต็มโหลเลยครับ เสร็จแล้วเขาก็ถาม ผู้เรียนนะฮะว่าโหลใบนี้เต็มหรือยังทุกคนก็ตอบว่าเต็มแล้วนะฮะเพราะมันเรียงไปจนเต็มหมดแล้วนะฮะ professor บอกเหรอถ้าอย่างนั้นเอาใหม่ professor ก็หยิบ หินก้อนที่เล็กกว่านะครับ ซึ่งเป็นลักษณะหินคล้ายๆก้อนกรวดอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ professor ถามว่าเต็มหรือยัง ตอนนี้เนี่ยนักเรียนก็เริ่มลังเลแล้วถูกไหมครับบางคนก็บอกเต็มบางคนก็บอกว่าไม่แน่ใจนะฮะ คราวนี้ professor ก็เลยหยิบทรายอ่าอีกอีกชุดหนึ่งก็หยิบทรายขึ้นมาแล้วแล้วมาใส่ลงไปแล้วค่อยเททรายลงไปแล้วคราวนี้นะฮะก็ถามว่าเต็มหรือยัง คนอื่นก็ทั้งคลาสก็บอกอันนี้น่าจะเต็มแล้วนะ โอเคไหมฮะเรื่องเล่านี้บอกอะไรเรานะครับคนเราเนี่ยนะครับมีเรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิตนะฮะแต่ขณะเดียวกันเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นด้วยเวลาที่จำกัดที่เรามีอยู่เนี่ยเรามักจะใช้สิ่งหนึ่งที่เรียกว่านาฬิกานั่นเองเป็นตัวกำกับว่าเราควรจะทำอะไรเวลาไหนตอนไหน โอเคไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชีวิตคนเราอาจจะใช้น้อย นั่นก็คือเข็มทิศนั่นเอง การที่เราจะบริหารเวลาในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถจะใช้นาฬิกาเพียงเดียวได้นะฮะแต่เราต้องใช้ต้องใช้เข็มทิศด้วยเช่นเดียวกันเราต้องรู้ว่าเราจะไปทิศทางไหน เพราะไม่งั้นไม่เราไม่จะไม่สามารถที่จะเรียงก้อนหินต่างๆลงไปได้ลองจินตนาการนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมทดแทนก้อนหินก้อนใหญ่คือเรื่องที่สำคัญในชีวิต ก้อนหินก้อนเล็กน้ำ ทดแทนเรื่องที่สำคัญน้อยกว่า แต่ถ้าเราเรียงโดยการที่เราเรียงเราใส่ก้อนกรวดลงไปก่อน แล้วเราค่อยๆยัดหินใหญ่ลงไปเราจะยัดทุกอย่างเข้าไปในโหลได้ไหมครับเราคงทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าก้อนกรวดมันใส่ลงไปก่อนเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่มีเวลาให้กับหินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับหินก้อนใหญ่ก็เปรียบเทียบกับอะไรคุณผู้ชมเปรียบเทียบกับเรื่องสำคัญในชีวิตนั่นเองก้อนกรวดก็คือเรื่องที่สำคัญน้อยกว่า แต่บางครั้งในเวลาในแต่ละวันเราถูกใช้ไปกับเรื่องที่เราไม่มีโอกาสได้มาสำรวจว่ามันสำคัญหรือเปล่าในชีวิตจริงๆแล้วพอเราผ่านไปผ่านไปผ่านไป ชีวิตก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงช่วงหนึ่งก็เริ่มมามองว่าเออแล้วเราใช้ชีวิตไปกับเรื่องอะไรทำไมเรื่องสำคัญจริงๆในชีวิตกลับไม่ได้ไปทำโอเคไหมครับงั้นวันนี้เราจะมีโอกาสได้พูดถึงทักษะชีวิตเชิงบวกเรื่องหนึ่งด้วยกันคือเรื่องการจัดการเรื่องเวลาโดยใช้เข็มทิศและนาฬิกานั่นเองโอเคนะครับผมจะชวนคุณผู้ชมอย่างนี้ครับก็คือว่าให้เรามองเป็นตารางสี่ช่องนะครับโดยมีแกนตั้งและแกนนอนนะฮะแกนหนึ่งเป็นแกนของ เวลา อีกแกนหนึ่งเป็นแกนของ ความสำคัญพอเราแบ่งสี่ช่องเราจะได้เรื่องสี่กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือ เรื่องที่ เร่งด่วนแล้วก็สำคัญ ส่วนช่องที่สองนะครับเราเรียกว่าเรื่องที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ โอเคไหมครับ ช่องที่สามคือช่องที่ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน และช่องสุดท้ายคืออะไรครับก็คือไม่ทั้งคู่นั่นเองคือไม่สำคัญด้วยแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วยงั้นพอเราได้สี่ช่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราคงต้องมีโอกาสได้นั่งว่างๆแล้วมาคิดย้อนเวลากลับไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วลอง list ออกมาซิว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำไปนะครับอาจจะเขียนใส่กระดาษโพสต์อิทหรือกระดาษเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วลองเอากิจกรรมพวกนี้มากระจายใส่สี่ช่องนี้ด้วยกัน โอเคไหมครับแล้วดูซิว่าเวลาส่วนใหญ่เราไปใช้อยู่กับช่องไหนซะเยอะจากการวิจัยจะพบว่าคนส่วนใหญ่ จะใช้เวลากับช่องที่หนึ่งซึ่งเป็นช่องที่เร่งด่วนและสำคัญค่อนข้างมากแน่นอนเพราะว่ามันเป็นช่องที่เหมือนกับไฟไหม้บ้านหรือว่าอะไรที่เป็นอุบัติเหตุที่ต้องทำทันทีนะครับหรือบางครั้งเราปล่อยเรื่องที่ ควรจะทำตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ทำมาทำวันนี้มันก็กลายเป็นเรื่องเร่งด่วนของวันนี้แทนโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นคนก็จะเต็มไปด้วยชีวิตด้วยเต็มด้วยเรื่องเร่งด่วนเต็มไปหมดนะครับ อีกช่องหนึ่งซึ่ง คนก็ทำเยอะเหมือนกันก็จะกลายเป็นเรื่องเรื่องที่ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วย งั้นพอเวลาเราว่างจากเรื่องที่สำคัญเร่งด่วนเราก็จะกระโดดมาช่องที่ไม่สำคัญด้วยแล้วไม่เร่งด่วนด้วยนั่นจะมีสองช่องเนี่ยเยอะมากเลยแต่ช่องหนึ่งเนี่ยที่คนไม่ได้ทำแต่เป็นช่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือช่องที่สองนั่นเองคือช่องที่ ไม่เร่งด่วนนะครับแต่มันสำคัญ โอเคไหมฮะ นะครับช่องไม่เร่งด่วนแต่สำคัญอาจจะหมายถึงอะไรบ้างนะครับถ้าในเรื่องการทำงานก็อาจจะหมายถึงเรื่องการวางแผนนั่นเอง ถูกไหมฮะการวางแผนของเดือนหน้าปีหน้าไตรมาสหน้าอย่างนี้เป็นต้นพอเราไม่ได้วางแผนอย่างดีพอเวลามาถึงเป็นไงฮะตอนนี้เลยต้องเร่งแล้วโอเคไหมครับ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวก็อาจจะเป็นหมายถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพ ถูกไหมฮะคนบางคนไม่ได้ดูแลสุขภาพอย่างดีพอมาถึงจุดหนึ่ง อายุขณะหนึ่งกลายเป็นว่าสุขภาพไม่ไหวเรื่องการทานอาหารเรื่องการออกกำลังกายไม่ได้ทำอย่างเหมาะสมไม่ได้มีการดูแลเพราะว่าการออกกำลังกายหรือว่าการทานอาหารที่เหมาะสมมันไม่ใช่เรื่องที่เร่งด่วนนะฮะจริงไหมฮะวันนี้เรายังไม่ออกกำลังกายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพรุ่งนี้ไม่ออกกำลังกายก็มีปัญหาอะไรแต่ผมไม่รู้ว่าอีกห้าปีจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับหรือว่า เร็วกว่านั้นจะมีปัญหาหรือเปล่าโอเคไหมครับและนั่นคือช่องที่สองที่เรียกว่าช่องที่ ไม่เร่งด่วนนะครับแต่มันสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสได้ทบทวนในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วดูซิว่าเวลาส่วนใหญ่เราใช้กับช่องไหนและถ้าเราจะต้องปรับชีวิตของเรานะครับเพื่อจะมาอยู่ในช่องที่สองที่เรียกว่าช่องที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญมากยิ่งขึ้น นะครับเราจะทำได้อย่างไร ครับรายการน้ำครึ่งแก้ววันนี้ต้องขอขอบคุณร้าน Coffee t e r i a นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่กับเรานะครับมาดื่มกาแฟกันได้นะครับอยู่ที่ อาร์ ซี เอ นี่เองครับคุณผู้ชมครับนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ได้ใหม่นะครับบ่ายวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับติดตามได้ใน Facebook ของเราครับนะครับ search คำว่าน้ำครึ่งแก้วนะครับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษรับรองเจอแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับเจอกันในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ